ได้ทำความเข้าใจ ตัวเราเองอะไรเงี้ยเราก็ได้ทำความเข้าใจว่าผู้อื่นเป็นอย่างไรใช่ไหมครับเพราะว่าหมอเอิ้นได้ให้แนวคิด หลายอย่างที่เป็นประโยชน์บางเรื่องเราอาจจะพอเคยได้ยินอะไรเงี้ยบางเรื่องเราอาจจะพอเคยรู้บ้างสัมผัสได้เองบ้างแต่ว่า มาคลาสนี่เหมือนเราได้สิ่งใหม่ด้วยแล้วก็ได้คนที่ช่วยประมวลแหละฮะช่วยวิเคราะห์ช่วยควบรวมสร้างชุดความคิด framework ให้เรา โดยที่ทุกอย่างมันเป็นศูนย์รวมอะฮะทำให้เราเข้าใจและเข้าถึงมันได้ง่ายดี เพราะว่าหมอเอิ้นได้แชร์เรื่องปรัชญาของการใช้ชีวิตนะได้เข้าใจว่ามนุษย์เรามีความหลากหลายจักรวาลภายในตัวเราเองก็ใหญ่มากอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่หมอเอิ้นได้แชร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็ มันก็ทำให้เราได้ตระหนักรู้ ในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามีความสุขครับ ผมว่าดีมากเลยนะครับดีมากนะก็ one on one ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับหมอเอิ้นเองอะไรเงี้ยมีโอกาสได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนเหมือนเป็นเพื่อนกันด้วยใช่ไหมครับเราก็ได้รับฟังได้พูดคุยกับแกด้วยก็รู้สึกว่าการที่เราได้เข้าใจตัวเราเองอะไรเงี้ยผมว่าคำว่าอย่างสิ่งที่เราเรียนรู้ในคลาสคำว่า self awareness คำเดียวเนี่ยก็เป็นคำที่แบบว่าเรียนรู้ได้ไม่จบไม่สิ้นน่ะใช่ไหมครับเรื่อง self awareness การพูดคุยการที่คุณหมอแกยกตัวอย่างการที่แก ลงมาอธิบาย ในคำว่า self awareness ทั้งในคลาสเองและในส่วนตัวเองในชีวิตของตัวเราเองด้วยที่เราปรึกษาคุณหมอเนี่ยก็รู้สึกว่าทำให้เราได้ มีโอกาสในการเข้าใจคำคำนี้ได้มากขึ้นการที่คุณหมออธิบายให้กับเราฟังในเรื่องคำว่าผู้อื่นเนี่ยทำให้เราได้เห็นความหลากหลาย diversity ของมนุษย์จริงๆการ one on one กับคุณหมอแบบผมว่าทำให้เราได้ซึมซับชุดความคิดเราก็ได้ความรู้ต่างๆเหล่านี้โดยที่เราแบบไม่ได้เหมือนไปเรียนในคลาสอะมันเหมือนเรามีเพื่อนหนึ่งคนที่แชร์ประสบการณ์ชีวิต ซึ่งเราอาจจะไม่ได้มีสิ่งนั้นอะไรเงี้ยด้วยความถนัดด้วยอะไรก็แล้วแต่ว่าคุณหมอแกถ่ายทอดมาถึงเราได้ครับ ผมมาในคลาสที่เป็นเรียกว่าเป็นสำหรับผู้บริหารเนาะleadership หน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่า principle หรือว่าหลักการที่คุณหมอสอนเป็นหลักการที่ apply ได้กับบุคคลโดยทั่วไปเลยนะ เราคิดว่าด้วยสิ่งที่คุณหมอสอนคือข้อที่1คือบอกว่าสนุก สนุกทั้งในแง่ของการพูดคุยการมีเสียงหัวเราะใช่ไหมมีเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าทำให้เรา enjoy กับคลาสมหาศาลเองเป็นคลาสที่ย่อยง่ายโดยภาพรวมเนี่ยผมว่าเหมาะกับทุกคน คนระดับผู้บริหารคนทำงาน หรือบุคคลทั่วไปอะไรเงี้ยผมว่าการเรียนที่คุณหมอสอนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้ เราน่าจะมีสังคมที่ดีขึ้นนะชุดการเรียนการสอนแบบนี้ครับจริงมันอยู่ในรูปแบบของความ formal อะ ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อศาสนา การนั่งสมาธิอะไรเงี้ยแต่ว่าคลาสมหาสารความสุขเป็นคลาสที่ควบรวม อะไรยากๆเหล่านั้นน่ะก็กลายเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วเป็นเรื่องของเราและเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวเราและผู้อื่นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะคิดคำสอนเหล่านี้นะควรมาเรียนกันครับ